Like Nastya.
ฮึมฮึมฮึม ไฮเพื่อนๆ ไปว่ายน้ำกันยาฮู
นาสยาลูกจะไปไหนน่ะ
หนูจะไปสระว่ายน้ำ
ครีมกันแดดไหม
โอเค
นาสยา
ค่ะ
ผ้าเช็ดตัว
โอเค
นาสยา
ฮะ
แว่นตา
ฮะโอเค ลาลาลา
นาสยา
ฮ่า
เสื้อชูชีพไหม
หนูไม่เอาค่ะหนูว่ายน้ำเป็นนะคะพ่อ
อ่า โอเค
ฮู ฮ่าฮ่าฮ่า เว พ่อคะพ่อคะพ่อคะ พ่อคะพ่อคะ
อะไรนะ
ดูสิคะ
โอ้ โอเคไหม
โอเค ว่ายน้ำกัน อ้า พ่อคะพ่อคะ
อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
น้ำมันเย็นมากเลยหนูเล่นไม่ได้
โอเค โอเค ไม่ต้องเป็นห่วง
เอาอีก เอาอีก
อืม
ฮะ อืม ดีค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ อือหือ อ้า งู งู พ่อคะ พ่อคะ อ้า งู งู
งูเหรอ มันอยู่ไหน พ่อไม่เห็นเลย
อยู่นั่นไง
อยู่ไหนน่ะ
นั่น
ไม่เห็นเลย
ตรงนั้นไง นั่น นั่น
ไหน
นั่นไง นั่น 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 นั่น
ไหน อ้า มันไม่ใช่งู นาสยา มันคือใบไม้
โอเค
ไปว่ายน้ำเถอะนาสยา
อืม ไม่เปลี่ยนใจแล้วค่ะ ไว้ค่อยเล่น
นาสยา
คะ Next video. แมวพวกเราไปไหน มันชื่อแฟนตาซี สวัสดี ฉันชอบเธอจัง ฮะ มันมีลูก
อะไรนะ
น่ารัก ต้องเลี้ยงแล้วล่ะ
เออ โอ้ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่
ต้องมีบ้าน
ไม่ไม่ไม่ นี่ผิดบ้านแล้ว ไปกัน
ได้อยู่ แต่ว่ามันไม่สวยเลย
อืม โอเค รอนี่นะ
เย้ ชอบจังเลย
อีกอันหนึ่ง
เล่นกัน อันนี้ของเธอ เราไม่ชอบเล่นอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ นี่คือของเล่นของแมว
เอามานี่ นี่ห้องน้ำ
ไม่ นี่คือห้องน้ำของแมว
โอเค ได้เวลาเสริมสวยแล้ว เจ้านี่ตัวเมีย ส่วนเจ้านี่ตัวผู้ อืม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 อือหือชอบจังเลย ชอบมากๆเลย ถึงเวลากินแล้วเจ้าเหมียวอืม โอเค
ไม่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  นี่ไม่ใช่ของแมวนะ อาหารนี้ของแมว
โอเค แยะ
และน้ำ พวกมันต้องการชื่อ
ช่วยตั้งชื่อหน่อยได้ไหม เขียนชื่อที่ Instagram บายบาย Next video. ไปแกล้งพ่อดีกว่า พ่อคะ มานี่แล้ว
ว่าไง
อืม อร่อย
อืม
อยากลองไหมคะ
ใช่ แหวะ นี่เป็นมุกที่แย่มาก
ขอโทษ
อืม
ฉันว่าฉันรู้แล้ว พ่อคะ
<gasps> โอ้ไม่ โอ้ไม่ โอ้ไม่นะ โอ้
พ่อคะ ล้อเล่นค่ะ
มุกตลกเหรอ เป็นมุกที่แย่มากเลยนะ
ขอโทษค่ะ อืมฮะ อืม อร่อย พ่อคะ มานี่
มีอะไร
นี่อร่อยนะ อืม อยากลองไหมคะ เย้
โอเค โอ้ โอ้ โอ้
อันนี้ตลกไหมคะ
ไม่ มันไม่ใช่มุกที่ดี
อืม วันนี้เรามาทำสไลม์ เย้ อ้าย อืม อร่อย
ไม่ไม่หยุด
พ่อไม่ต้องห่วงค่ะ
พวกเธอกินสไลม์ทำไม
<laughs> มันเป็นสไลม์ที่กินได้ค่ะ
โอ้โอ้
ใช่แล้วมันก็อร่อยด้วย
ถึงเวลาฉันเล่นมุกตลกแล้ว เด็กๆ
คะ พ่อทำได้ยังไง
นี่คือมุกตลกที่ดี เข้าใจไหม
ค่ะ โอเค พ่อคะ มานี่
เล่นมุกตลกอีกแล้วเหรอ
ค่ะ ดูสิ ลองดู
เธอทำได้ยังไง
มันง่ายมากๆ
ว้าว นี่คือมุกตลกที่ดี มุกตลกที่ดี
Next video. ต้องซื้อกระจกใหม่แล้วล่ะ Hi
หวัดดี
เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันแก่อย่างนี้ล่ะ ต้องเป็นเพราะทรงผมแน่ๆเลย ฉันว่ากระจกไม่ดีต้องเปลี่ยนกระจกแล้วแหละ ขอเปลี่ยนกระจกหน่อยอันนี้ไม่ดีเลยค่ะ
ว่าไงลูกรัก
พ่อลองส่องกระจกดูสิ
อืม
พ่อรอแป๊บนึงเดี๋ยวหนูมา
โอเค
หนูแค่อยากได้กระจกธรรมดาที่นี่ไม่มีหรือไงคะอ่ะ
เอานี่ไป
ฉันสวยมากๆเลย เอาเงินไปเลย บ๊ายบาย
นี่มันอะไรเนี่ย ลูกดูตัวเองในกระจกที่แตกเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไม่ได้นะนี่มันเป็นลางร้าย
จะต้องทำยังไงล่ะทีนี้
เราต้องทำพิธี ฮ่า โอ้
โอ้ โอ้ไม่แล้วก็เกยโอ้ไม่แล้วก็เกย
โอ้
เรียบร้อยแล้วเหรอคะ
นี่ดูสิดูตัวเองสิ ดูอันนี้ด้วย ดูที่นี่ด้วย
Next video. <laughs> Oops.
อ่า ใครเป็นคนทำเนี่ย
อ่ะเจ้าเหมียวเป็นคนทำ
โอ้อืมโอ้โอ้โอ้อืม
อือฮึอือฮึ
หืม
อืมงามงาม
โอ้ โอ้ นาสยา นาสยา
อืม อ่าฮะ
ลูกกินไอศครีมหรือเปล่า
อืมอืมเจ้าเหมียวค่ะเจ้าเหมียวกิน
โอ้ โอ้โอ้โอ้อืม ได้เห็นดีกันแน่อืม
ฉันจะไม่ใจคนหรอกไปดีกว่า
โอ้โอ้โอ้ โอ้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  อ่ะ
เออโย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 
นาสยาใครเป็นคนทำ ฮะ
โอ้โอ้ไม่ใช่หนูค่ะ
Oh no!
จมูกฉันเล็บฉัน พ่อคะช่วยหนูด้วย
เออ
พ่อคะหนีหนูทำไม
เออ
คุณพ่อคะอยู่ไหนเนี่ย อืม ฮะพ่อคะ พ่อคะหายไปไหน พ่อคะออกมานะ
อ่าสัตว์ประหลาดเออ
พ่อคะนี่หนูเองลูกสาวพ่อไงเนสยา
ฮะ นาสยาเหรอ ลูกโกหกพ่อใช่ไหม
อือฮะ
อืมลูกไม่ควรโกหกนะ
หนูขอโทษค่ะหนูจะไม่ทำอีกแล้ว ขอโทษค่ะขอโทษ เย้ เพื่อนๆโกหกมันไม่ดีเลยนะคะ
อืมฮึ